รายการต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 114 วิ่ง 400 เมตร รุ่นอายุ 17 ปี รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 โรงเรียนวิทยาลัยจังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่ 2 วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่ 3 โรงเรียน 2 พิทยาคม ช่องวิ่งที่ 4 โรงเรียนเมืองแพร่ ช่องวิ่งที่ 5 โรงเรียนศูนย์แม่เชียงอุปถัมภ์ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนวิทยาเกียรติอุปถัมภ์ช่องวิ่งที่ 7 โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์และช่องวิ่งที่ 8 โรงเรียนลองวิทยา ระวัง
ไปครับเอาละครับ มาดูกันครับ จะเป็นอย่างไรครับ8 คนครับคุณผู้ชมครับชิงชนะเลิศเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ผู้นำเป็นเอาละครับ รู้สึกจะร้องกวางหรือเปล่าครับเอ้าอาชีวะตามมาครับอาชีวะขึ้นมาเป็นที่3ครับตอนนี้ โอ้โหอาชีวะครับ เร่งขึ้นมาเลยแต่ต้องดูตอนปลายครับจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันผู้นำเป็นร้องกวางอนุสรณ์ครับ เอาละครับจะเป็นอย่างไรวิ่งกันไปวิ่งกันมาครับตอนนี้ เป็นอาชีวะนำครับ อาชีวะนำครับ ต้องดูที่100 เมตรสุดท้ายครับเอ้าจะแผ่วหรือเปล่าครับอาชีวะ เอาแล้ว โอ้โหยังคงนำครับอาชีวะ เอาสองเพชรสองเพชรมาจากไหนครับโอ้โหสองเพชรมาแล้วแทรกไปแล้วครับสองเพชร โอ้โห ไปแล้วครับสองเพชร สองเพชรเอ้าแต่2 3 4ยังไงครับเมืองแพร่เมืองแพร่เมืองแพร่แซงหรือเปล่าครับโอ้โห เมืองแพร่จะแซงหรือเปล่านี่สิครับโอ้แต่ว่าที่หนึ่งครับมาจากไหนไม่รู้ครับโอ้โหสปรินต์แรงแล้วก็แซงไปเลยครับ2พิทยาคมครับ